ต่อนะครับ
คู่ของฉายเดี่ยว
เซตที่สอง
ชายเดี่ยวนะ
นะ
นะครับนายปอกับอาจารย์นะครับ
ครับเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ
อาจารย์ไหว
เสิร์ฟเอ่อเป็นเสิร์ฟต่ำนะครับ
เข้าทางปืนลูกนี้นะ
ลงแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ โอ้โห
เปิดเกมเร็วจริงครับเป็นสกอร์แรกของฉายเดี่ยวนะ
หนึ่งต่อศูนย์นะครับ และฉายเดี่ยวเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ ทีเชอร์เก่งน้อยยอดโอ้
โอ้ที่น้อยหยอดโอ้โห
โอ้โห
โห
หยอดเนียนตายจริงลูกนี้เป็นสกอร์ที่หนึ่งต่อหนึ่งนะฮะโอ้โห
ยอดจริงๆ
เอาละโอ้โหลูกนี้ฉายเดี่ยวพลาดเองนะเป็นสกอร์ที่สองต่อหนึ่งนะ
อืมนิดเดียวนะครับ
เอาละที่เชอร์เก่งน้อย จะกุมความได้เปรียบนี้ได้หรือเปล่านะหรือว่าจะพลาดเองนะ มาที่ฉายเดี่ยวโอ้โหฉายเดี่ยว
โอ้โห พลาดไปนิดเดียวนะครับ
เป็นสกอร์ที่สามต่อหนึ่งแล้ว
ตอนนี้ทีเชอร์เก่งน้อยนำไปถึงสองแต้มนะครับ ฉายเดี่ยวจะแก้เกมกันยังไงครับ
ขึ้นสูงไปเข้าทางปืนเช่นเคยนะแล้วลูกนี้โอ้โหเป็นการปั๊มเร็วของชายเดี่ยวนะ
เข้าทางปืนครับ โอ้โหเรียบร้อยนะครับ
เป็นสกอร์ที่สอง
สกอร์ที่สองต่อสามนะครับ
อ่า ใช่นะสองต่อสามนะ โอ้โห
โอ้โ
โอ้โ
หลอกหน้า
ห
ห
ไม้แล้วจังหวะนี้
แม่
เป็นสกอร์ที่สี่ต่อสองนะ
สุดยอดหลอกไม่ลงเลยเยี่ยม
หลอกตาจริงนะครับ
ฝั่งที่เชื่อเข่งน้อยนี่ลูกที่เขาถนัดคือลูกหลอกโอ้โหลูกนี้
โอ้โหเรียบร้อยเข้าทางปืนนะครับ เรียบร้อยนะครับ
แล้วเป็นสามต่อสี่แล้วลูกนี้ อ่ามันทั้งสอง
ไม่มีใครยอมใครเลยนะครับ
มันทั้งสองฝ่ายจะใช้
เข้าทางปืน
สมาธิก็เรียบร้อยอีกแล้วครับลูกนี้เป็นสกอร์ที่สี่เท่าแล้วนะ
นะครับ เอา โอ้โห
ฉายเดี่ยวตามมาอย่างรวดเร็ว
ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมเลยนะครับ
เอาแล้ว
หยอดนะครับเอาแล้วครับทีเชอร์
เอาแล้วลูกนี้โน่ลูกนี้
ออกนะครับโอ้โหลงมาทันทีนะครับ
โดนซัดออกเลยนะเป็นทางด้านทิเชอร์เข่งน้อยได้คะแนนไปโดยสกอร์ที่ห้าต่อสี่นะ
สนามปราบเซียนจริงๆนะครับสนาม
ทิเชอร์เข่งน้อย เสิร์ฟไปลูกนี้ เอาแล้วโอ้โห
โอ้โ
โอ้โห
ยอด
ห
โอ้โหถือว่าลูกเมื่อกี้นี่เป็นสกอร์ที่หกต่อสี่นะ
สุดยอดจริงครับลูกนี้
ไม่รู้ว่าโชคหรือเปล่าหรือว่าฝีมือนะ
อาจจะมีหลายปัจจัยนะครับ
เอา แล้วทิเชอร์เข่งน้อยว่าไงฮะขึ้นสูงไปเรายังได้
โอ้โหเรียบร้อยนะครับ
เป็นสกอร์ที่เจ็ดต่อสี่นะฮะ
สกอร์เจ็ดต่อสี่นะครับ
ที่หาเป็นฝ่ายเสิร์ฟอีกครั้งนะ ขึ้นสูงไปเข้าทางปืนนะฮะอย่างนี้
สูงนะครับโอ้โหเข้าทางปืน
อ่าแล้วมันเป็นการหยอดครับผมโอ้โหโดนแล้วโดนหลังว่าไงกรรมการลงนะฮะแล้วเป็นสกอร์ที่ห้าต่อเจ็ดนะฮะ
เอาแล้วครับจังหวะนี้หยอดนะครับ ลงนะครับ ตามมาแล้วครับของคู่นี้ไม่เคยห่างกันสองแต้มนะครับ
โอ้โห ว่างไม่ได้นะว่างตรงไหนนี่ฉายเดียวนี้พร้อมจะเข้าไปแล้วลูกนี้
โอ้โ
โอ
โอ้โหทิเชอร์น้อยห้ลอกเนียนตายอีกแล้วเป็นสกอร์ที่แปดต่อห้านะฮะ
ห
ทิเชอร์น้อยเสิร์ฟขึ้นไปสูงแล้วไม่หวั่นเกรงลูกตบเลยฮะโอ้โหลูกนี้
โอ้โห
กะน้ำหนักผิดไปแล้วเป็นสกอร์ที่หกต่อแปดนะฮะ
ห่างกันสองแต้มอีกนะครับไม่เคยเกินสามเลยนะครับ
ขึ้นสูงไปแล้วลูกนี้โอ้โหแล้วไต่ขึ้นมาแล้วลูกนี้เข้าทาง
ไปครับ ดูเนี่ยนะครับ
โอ้
ปืนครับอย่างนี้
ครับเรียบร้อย
เรียบร้อยครับเป็นสกอร์ที่เจ็ดต่อแปดนะฮะ
โอ้โหมันมาก
โอ้โหค่อนข้างสูสีจริงเลยนะครับห่างกันเพียงแต้มเดียวนะครับ
เอาละที่เชือกน้อยเริ่มกดดันแล้วนะแต่ฉายเดียวเริ่มบุกรัวโอ้โห้
โอ
ฉายเดียวพลาดเองนะลูกนี้เป็นสกอร์ที่เก้าต่อเจ็ดนะฮะ
ห่างกันสองแต้มอีกนะครับโอ้โห
โอ้โหคือเหมือนผมเชียร์ฝั่งไหนแล้วฝั่งนั้นจะเสียตลอดแล้วผมไม่เชียร์ดีกว่า
เป็นการเป็นกลางที่สุดครับ
แล้วลูกนี้สั้นนะเป็นสกอร์ที่แปดต่อเก้านะฉายเดียวเริ่มตีตื้นขึ้นมานะฉายเดียวก็ไม่ยอมกันนะ
มาดูฉายเดี่ยวว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับตีเสมอ
เพราะว่าศักดิ์ศรีที่หนึ่งเก่งน้อยมันค้ำคอแล้วลูกนี้ ว่าไงครับไลแมน ออกครับลูกนี้
ออกนะครับ เป็นสกอร์ที่
ครับ อ่าไลแมนบอกว่าออกนะแล้วเป็นสกอร์ที่สิบต่อแปดนะ
ห่างกันสองแต้มครับ
อ่าเราต้องเชื่อไลแมนนะโอ้เรียบร้อยครับฉายเดี่ยวไม่ยอมจริงนะเป็นสกอร์ที่เก้าต่อสิบ
เรียบร้อยครับเข้าทางปืน โอ้ สวยจริงๆเลยครับลูกนี้
ใช้เดี๋ยวว่า ขอคะแนนคืนนะกันลูกนี้ โอ้โห
โอ
โอ้โห
ลูกนี้ลงมาน้ำหนักผิดไปแล้วเป็นสกอร์ที่สิบเท่าแล้วนะฮะ
้ย
ตอนนี้ตีเสมอแล้วนะครับ
จะมีเกมสามให้เราดูหรือเปล่านะจังหวะนี้ลูกนี้ลงนะ
ลงนะครับ
เป็นสกอร์ที่สิบเอ็ดต่อสิบนะเอาละแล้วทีเชอร์เก่งน้อยขึ้นนำอีกครั้งนะฮะ
เกมค่อนข้างเร็วเลยนะครับ
ขึ้นสูงแล้วก็ทางปืนนะครับอย่างนี้โอ้โหหน้าไม้เธอทำนะเป็นสกอร์ที่สิบเอ็ดเท่าแล้วนะฮะ
ไปแล้วเข้าทางปืนนะครับลูกนี้ โอ้โหไม่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมเลยนะครับ
โอ้ยมา
โอ้โห
จริงๆ
ทั้งสองฝ่ายนี้ศักดิ์ศรีค้ำคอจริงๆนะเรียบร้อยครับยังไม่
ยังเหนียว
ลูกนี้นะที่เชอร์เก่งน้อยเสียแต้มไปนะเป็นสกอร์ที่สิบสองต่อสิบเอ็ด
โอ้โห ย
และฉายเดี่ยวเป็นฝ่ายขึ้นนำก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือเลยครึ่งทางแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
โอ
ยังมา
้
แล้วลงมาพอดีในจังหวะนั้นนะเป็นสิบสองเท่าแล้วนะฮะ
โอ้ จอดเนียนตายจริงเลยครับ
โอ้โห เขาเรียกว่าเสือโอ้
โอ้โห โอ้โห
ต้องจอดเนียนตากลับนะ
โอ้โหเนียนมาเนียนกลับไม่โกงเลยนะครับ
เดี๋ยว นี่สิบสามต่อสิบสองโอ้คู่นี้มันจริงๆนะ
และฉายเดี่ยวเป็นฝ่ายขึ้นนำอีกครั้งนะครับตอนนี้ก็คือใกล้จบแล้วนะครับ
โอ้โห เหมือนที่เขาบอกนะว่าเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้นะที่หนึ่งมีเพียงที่เดียวนะ
ไปนะครับโอ้โห
อื
เรียบร้อยครับ
ม
แล้วสิบสี่ต่อสิบสองนะ
และฉายเดี่ยวเป็นฝ่าย
ชายเดี่ยวจะขึ้นมาปิดเกมเองหรือเปล่านะจังหวะนี้
ใครจะอยู่ใครจะไปก็ลูกนี้แหละครับ
เอาละเข้าทางไปนะอย่างนี้ แล้วยัง ได้อยู่นะโอ้ยสิบสามต่อสิบสี่แล้วพลาดกันไม่ได้นะฮะ
ก็อย่างว่านะครับเกมไม่จบอยู่ที่นักส่งทหารนะครับ
โอ้โห เอาละความกดดันต่อ
ทุกอย่างเป็นไปได้ โอ้โห
โอ้ โห
ที่เชื่อเก่งน้อยพลาดไปนะแล้วจบที่
กลัว